อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้ เราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกมใหม่บน Roblox กันนั่นเองซึ่งแบบนี้เขามีชื่อว่า World of Power นะ ส่วนในวันนี้เนี่ยยังอยู่กับแฟนของเรากันอีก เช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะลงคลิปไม่ได้ทุกวันเหมือนคราวก่อนๆนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีแบบเออบางอย่างเนี่ยที่เราอาจจะยังลงไม่ได้นะคะ หรือไม่ก็ไม่มีเวลาเนี่ยมีอยู่สองอย่างเนี่ยแหละค่ะทุกคนแต่ว่าในช่วงนี้จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวัน แล้วก็จะปรับเปลี่ยนเวลานะคะ จากช่วงประมาณดึกๆเนี่ยเป็นช่วงประมาณบ่ายๆจนถึงเย็นแทนเนาะก็ทุกคนเนี่ยจะสามารถดูได้นะคะในช่วงนี้เลยเพราะว่าช่วงเปิดเทอมแล้วก็เป็นในส่วนของช่วงที่เรียนด้วยไงอะไรเงี้ยก็คือบางคนอาจจะไม่ได้ว่างต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะที่อาจจะลงคลิปดึกแล้วก็ไม่ได้ลงถี่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนนะในช่วงนี้เลยเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประเดิมวิธีการเล่นเลยละกันนะคะแบบนี้จะเป็นการสุ่มพลังนะคะ random พลังจากอนิเมะเรื่องต่างๆ จากวิดีโอเกม และจากในส่วนของซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆ น่าสนใจนะคะแล้วก็เอาพลังตรงนั้นเนี่ยมาต่อสู้ทำ quest กันและเราเนี่ยจะมาลองดูแบบนี้นะคะว่าแบบเขาจะมีระบบน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะจะมีระบบการเข้าเซิร์ฟเวอร์ private ใส่โค้ดมี map ให้เลือกอยู่สอง map ก็คือโหมดโหมดเมือง city แล้วก็โหมด Candy Kingdom ซึ่งไอ้ Candy Kingdom เนี่ยจะต้องเข้าได้ในช่วงเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น มีระบบ เอ เอฟ เค World Universe จักรวาลต่างๆ กดดูได้ปะกดดูไม่ได้ Ability มาเดี๋ยวเรามาสอนตรงนี้ก่อน อันนี้เราก็ทำการลองสุ่มๆไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีในส่วนของหน้าตาการสุ่มเป็นการสุ่มพลังต่างๆ ซึ่งจะมี rate เนี่ยตรงทางด้านฝั่งขวาจะมีตั้งแต่ Common ห้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Epic เก้าเปอร์เซ็นต์ Legend หนึ่งเปอร์เซ็นต์และของที่โอกาสออกโอ้โอเค Universe มันเหมือนจะเพิ่งจะว้ามาแฮะอ่าอ๋อ เป็นระบบการ พี วี พี นั่นเอง Universe เอาว่ะจะมีการ หนึ่ง วี หนึ่ง หรือว่า สอง วี สอง เฮ้ย น่าสนใจนะ แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ กลับไปก่อนเมื่อกี้ โอเคนะ แบบเขาเพิ่งเปิดตัวได้นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ ใครอยากมาเล่นแนะนำว่าให้มาลองเล่นในตอนนี้เลย น่าจะ น่าจะมีคนเล่นเนี่ยเยอะกว่านี้นะคะ ในตอนนี้เลยนะ เพราะว่า map เขาน่าสนใจ แล้วก็อย่างต่อไปคือเป็นระบบ Mystical นะคะ หรือว่าระดับที่โอกาสออกยากที่สุดคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ของแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มพลังกันอีกสักรอบนึง เพราะว่าพลังในตอนนี้เนี่ยมันเป็นพลังระดับ rare นะคะ ในตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการสุ่มแบบสามแบบคือ Common Roll นะคะ สองพัน เหรียญในการสุ่มแบบ rare roll นะคะ ใช้ หนึ่งร้อย gem ในการสุ่มนะคะ ก็คือโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะออกของหายากหรือว่า skill หายากออกมา และ Epic Roll เนี่ยจะเป็น Epic Rate ที่น่าจะได้ตั้งแต่ Epic Legend และ Mystical ขึ้นไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งน่าสนใจนะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มแบบ Common Roll ดูนะคะ เหมือนเราจะสามารถเก็บ skill ได้ถึง แปด ช่องด้วยกันนะ ในตอนนี้ แล้วก็ใครที่อยากจะสุ่มแบบ Epic Roll หรือ Rare Roll เนี่ยสามารถซื้อเพชรได้ด้วยการใช้ Robux ได้เลยนะ มาในการสุ่มจะมีค่าการันตีตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสุ่มไปสองรอบการันตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มา roll โดยการกดตัวปุ่มสีเขียวตรงนี้ดูใน สาม สอง หนึ่ง ครับผม มาเรากดไปแล้วนะคะ ในตอนนี้จะได้ไหมพลัง เอาว่ะ มีสีม่วงสีทอง ยังไงครับ เฮ้ย สีม่วง Sharp Shooter นะคะ All Projectiles Deal Damage หนึ่งจุดสองห้า คูณเข้าไปเหรอ ในส่วนของระบบ Projectile เนี่ย จะเหมือนจะเป็นอารมณ์แบบขีปนาวุธหรือปะไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าน่าสนใจ ซึ่งเราจะใช้พลังนี้แหละคะในการใช้งานปะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปเริ่มตัวการ play เลยนะ มา โอ้ โอ้ what Hey it's me Goku สวัสดีโกคูยินดีต้อนรับสู่โลกของพลัง พวกอ่าในส่วนของพลังต่างๆนะ Magic Battleground นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกมนี้เนี่ยจะมีเป็นพวกอ่าอนิเมะนะคะซูเปอร์ฮีโร่และวิดีโอเกมที่มีหลากหลาย abilities หรือว่าความสามารถให้เราได้เลือกนั่นเอง ว้าว เอาล่ะในส่วนของเกมนี้เนี่ยเหมือนเราสามารถนำในส่วนของความสามารถทุกอย่างเนี่ยมารวมกันได้นะคะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถใช้พลังตรงนั้นเนี่ยได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไอโกคูเนี่ยเขาก็บอกว่าพลังเนี่ยเป็นทักษะที่เราเนี่ยจะสามารถใช้ได้ และสิ่งที่เราสวมใส่เนี่ยก็คือจะมีพลังติดตัวหรือว่าเป็น passive หรือว่าทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะ เอาล่ะในส่วนของหนทางหลักที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วก็การที่จะฟาร์มเงินเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั้นก็คือการต่อสู้กับผู้คน เข้าร่วมกิจกรรมและการเพิ่มระดับ level up นั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะ ในส่วนของ about being weak หรือว่าการที่เราเนี่ยยังอ่อนแออยู่ในตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับค่าประสบการณ์และเหรียญเนี่ยในการที่เราเนี่ยทำอะไรวะนะได้มีความเสียหายต่อผู้เล่น แล้วก็การ get kill credit นั่นเอง ว้าว โอเค อ่า alright ยินดีมากเลย มาเดี๋ยวดูซิให้เราทำอะไรต่อ อ่า holding your block key for or pressing block button คือเหมือนแบบนี้สามารถเล่นได้ได้บนมือถือแล้วก็บนคอมนะคะ ในการกดปุ่มป้องกันจะเป็นการกดปุ่มตัว F กดค้างเอาไว้นะคะ อ่า ได้ปะนี่ไงได้แล้ว นี่ไง จะมีแถบสีแดงนะคะ เป็นแถบของค่าป้องกันของเรานั่นเอง แถบบล็อกเนี่ย มันจะมีในส่วนของหลอดเลือดของป้องกันด้วยนะคะ ค่าหลอดของป้องกันนั่นเอง เมื่อทำการหยุดบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันจะทำการฟื้นฟูค่าของมัน แต่ว่าทักษะบางอย่างเนี่ย หรือว่า skill บางอย่างสามารถพังเกราะของเราได้ด้วยเช่นกัน ต้องระวังตรงนี้ไว้ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนไอ้โกคูเนี่ยจะบอกว่าเราสามารถเช็ค skill ได้นะคะ จากในช่อง inventory หรือว่าช่องกระเป๋าของเราได้เลยนั่นเอง โดยการกด E Q ขึ้นมากด E Q tab ขึ้นมานะคะ ซึ่งมันจะทำการบอกอยู่ว่ามันจะมี skill ไหนที่มันสามารถพังเกราะของเราได้หรือว่ามีอะไรยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยอ่ะก็อีดมา เราทำได้ดีมากมีอะไรให้เราทำอีกไหมโกคูยังมีอีกนะคะ ระบบฝึกสอนมันมีอยู่สามประเภทของเกราะนะคะ ในเกมนี้เลยก็ว่าได้ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เรียกว่า super armor จะเป็นการหยุดการโจมตีแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกได้ด้วยนะคะ และสามารถทำการหยุดนะคะ สิ่งใดก็ได้นะคะทุกๆอย่างเลยในการพังเกราะ super armor นี้จะทำการมอบเป็นแถบสีแดงให้เรืองแสงได้ด้วย คืออะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนจะเป็นเกราะต่างๆนะคะ ซึ่งโกคูกำลังอธิบายอยู่เกราะ hyper นั้นเหมือนกันคล้ายๆกับในส่วนของ super armor แต่จะสร้างความเสียหายเพียงครึ่งเดียวและสามารถอยู่ได้ด้วยทักษะที่ระบุว่าเป็นการทำลายเกราะ hyper เท่านั้น โอ้ยโอเค ดีอยู่นะ และอย่างสุดท้ายคือ iframes remove all damage and stun คือเป็นการลดความเสียหายและก็ stun ทั้งหมด รวมถึงสร้างความเสียหายจากองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ และสามารถทำลายได้ด้วยสิ่งที่มันระบุเอาไว้ว่าพังได้ด้วยเกราะ iframe เท่านั้น จะมอบแถบสีชมพูเรืองแสงให้เออเราสามารถซีในส่วนของ ability หรือว่าความสามารถของชุดเกราะได้ในช่อง inventory เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยจะมี tier อยู่ตรงด้านบนของมันด้วยนะคะ โอเค เยี่ยมมาก เดี๋ยวมียังมีอีกเหรอ โกคูจะได้เล่นไหมในวันเนี้ย เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะโกคูระบบ tutorial เราอยากจะไปเล่นแล้วอะเราได้เหรียญ ห้าพัน เหรียญนะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ พี อ่ามาเข้าตัวเกมจริงได้สักที ไหนมาลองดูกันนะคะ ว่าในตัวเกมจริงหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกคน มีเงินอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย gem ยังไม่มี โอ้เอาล่ะ มาฮะ ไปลองดูในตัวเกมดีได้เล่นสักทีนะคะ มากด play เรียบร้อย นี่คือหน้าตาโฉมหน้าเกมที่แท้จริงนะคะ ระบบน่าสนใจดี กด Space Bar สองครั้งเป็นการ double jump ได้นะคะ คลิกขวายังไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็จะมีกดตัว M เปิดเมนูขึ้นมา จะสามารถดูช่อง Inventory Setting Challenge Store ได้ Setting ก่อน ซึ่งจะมีให้ปรับตามนี้ ซึ่งขออนุญาตเปลี่ยนเสียงเพลงเลย แล้วก็ Low เอฟ เอ็กซ์ ขอเปิดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะ lag อีก เปิดหรือยังเอ่ย เหมือนช่วงนี้เนี่ยที่เราใช้เนี่ยจะค่อนข้างเน่าสุดๆไปเลยนะคะ เอาล่ะ อันนี้คือเปิดหรือยังเอ่ย Low เอฟ เอ็กซ์ น่าจะเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีปุ่มอะไรอีก จะมีปุ่ม Challenges ด้วย ซึ่งตรงนี้จะมีการ โอ้โห ของรางวัล The Strongest Hero มีของรางวัลอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ อย่าลืมมารับกันด้วยนะคะทุกคน Inventory นะคะ มีอะไรกันบ้าง ระบบ Inventory เนี่ยคือจะเป็น Talent หรือว่า Skill ที่เราสามารถสุ่มได้มานะคะ มันมีทั้ง Ability และ Talent ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะมี Talent เป็นในส่วนของ Sharp Shooter ระดับ Epic เราสามารถ Equip First Talent หรือว่า Second Talent ก็ได้นะคะ โอ้ น่าสนใจ นี่ไงใช้ได้ ส่วน ability เราสามารถปล่อยได้ถึง สี่ สล็อตด้วยกัน แสดงว่ามีอยู่ สอง อย่างให้เราสุ่ม อย่างเช่น Spike Reconstruct เราใส่เป็นสล็อตหนึ่ง แล้วก็ Electric Wind Fist นะคะ ใส่ช่องสล็อตสองละกัน อันนี้โจมตีแบบ เอ โอ อี นะคะ อันนี้โจมตีแบบ melee แล้วก็ guard break ได้ด้วย โอ้ ดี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 น่าสนใจแล้วก็สามารถขายในราคาต่างกันไปด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ ตรงนู้นเหมือนจะมี ยู เอฟ โอ ด้วยนะ มีอะไรอีก อย่างสุดท้ายคือ store ร้านค้านะคะในตอนนี้จะมีขาย Robux ตามนี้เลยนะ ไหนลองดูซิ skill G เป็นการปล่อยอู้ skill G เนี่ยเป็นการปล่อยไอ้นี่นะคะทุกคนเขาเรียกว่าเป็น Talent กดตัว G Sharp Shooter กดไปแล้วเป็นยังไงเอ่ย มีอะไรออกมาไหม ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย skill หนึ่ง โอ้ โอ้ยได้อยู่ skill สอง Electric Wind Fist ล่ะ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยถือว่า skill ออกแบบมาได้ดูดีเลยทีเดียวเชียวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีตรงแต่แถบ เอช พี แล้วก็ Stamina ด้วย อย่าลืมดูค่าตรงนี้ดีๆด้วยแหละนะคะไปหาทุกคนไปที่ ยู เอฟ โอ กันดีกว่า
Two thousand years later.
อันแน่ว่าแล้วว่าแล้วมาดิ นี่ มาดิ มามามาเจอศัตรูแล้วหนึ่ง skill สองเออ skill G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  ได้ไหม ยังไม่ได้โอ้อย่าบอกนะ ฉันโดนพลังโจโจ้ ใครโจโจ้ นู่น คนนู้นมี Star Platinum หรือเปล่าหรือ The World นะคะ ให้ตายเถอะเรา cooldown skill เรา cooldown มีอยู่ skill แค่นี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอหัวมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง skill G skill G ยังไง skill G skill หนึ่ง นี่เออมาสิ skill โอ้โอ้โห โอ้โห โคตรแรงเลยมามามาเอาละยังไงดิ ยังไงดิ ยัง นี่ไม่โดน ยังไง โอ้โห หลบอย่างเดียวก่อน เออ เออ โอ้โห ยังจะโดนอยู่ ยังไงดิ อันแน่ โอ้คนนี้เลือดเท่าไหร่อะมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยฮะ คนนี้เลือดเท่าไหร่ คนนี้เลือดเท่าไหร่ นี่ไม่โดนฮะ สไปค์หนาไม่โดน เลือดประมาณสองร้อยหรือเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้น เลือดสูสีกับเราอยู่ เลือดสูสีกับเราอยู่ skill G เออ เอาสิ อุ้ย อ้าว เราโดนเหรอ เออ โอ้โห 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 skill นามกี่ skill วะเนี่ย โคตรสุด สุดเกิน สุดเกิน เอาละ เอาละ เราจะสามารถตุยได้ง่ายๆเลยนะฮะ ไม่โดนฮะ skill นี้โคตรเกลียดเลย skill สไปค์ โอ้โห โดนเรียบร้อย โดนปลา โดนกลับ skill G skill G ยังไงดิ อื้อหือต้องกด skill G ด้วยนะ มาอืมหลบก่อน ยังไงดิ ยังไงดิ เออ เอาอีกแล้ว ใครใช้ Star Platinum หยุดเวลา คนนู้นอีกแล้วนะคะ แล้วคนข้างๆ โอ้โห เดินในเวลาได้ โหดเกิน ยังไงดิหายไปไหนแล้วอะเอาละ เอาแล้วยังไงดิ เอาเอาเอายังไง เอาโอเค อือหือ อือหือ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไอ้สองคนนี้ มันสู้กันเฉยเลย แต่ที่แน่ๆ เราสู้ไม่ไหวนะคะมันจะต้องไปสุ่มพลังก่อน ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยจะประมาณนี้นะคะทุกคน โจมตีศัตรู มันเหมือนจะมีอีเวนต์บางอันด้วยนะที่เราสามารถไป พี วี พี กันหลายคนได้อะถือว่าดีมากๆ แล้วก็จะมีในส่วนของเวลาจับ combat ด้วยนะคะ ดีอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าหน้าตา ยู เอฟ โอ เนี่ยเป็นยังไง จะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้เลย มา เจอแล้วจ้า ว้าไปดูนะ มาฮะ นี่เข้ามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดู ความวุ่นวายมาอยู่ตรงนี้ต่างหากละฮะ นี่ เอาสิ อุ้ยตรงนั้นวุ่นวาย ตรงนั้น สี่ วี สี่ ไหม สี่ วี สี่ ไหม ใช่ สี่ วี สี่ ไปดิ เออ skill สอง เออ skill สาม skill สาม ยังไง อ้าว โอ้โห ตรงนี้ไม่มันเลย แต่ตรงนี้มันสุด ยังไงสิ สู้กันเสร็จแล้วเหรอ อ่า เรียบร้อย ราวสาม เวลาจะหมดในอีกประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กว่าวินะคะ ยังไง วุ่นวายแล้วตรงนั้น วุ่นวายแล้ว วุ่นวายแล้ว วุ่นวายแล้วฮะ G skill หนึ่ง นี่ skill สอง skill สาม skill สี่ นี่ โอ้โห ไม่โดนสักคน ตรงนี้เนี่ยแหละ วุ่นวายของจริง วุ่นวายของจริงยังไง ราวสาม จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแฮะ โอ้โห skill เราโคตรกระโปงอะทำอะไรใครไม่ได้เลยอะอ่ะ เราจะรีวิวว่าประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเงินแล้วมาสุ่มหาพลังใหม่ๆดีกว่า มันจะมีเป็นพวก challenge แล้วก็ skill อะไรต่างๆเนาะลองมาเล่นกันดูนะคะ แบบน่าสนใจมากๆ ถือว่ามี skill ระบบอะไรเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มันน่าจะมันน่าดูนะคะแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้แล้วกันเนาะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันเนาะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม